ครับสวัสดีครับแฟนเพจรถรับจ้างขนของย้ายห้องนวนคร ดอท ซี โอ ดอท ที เอช วันนี้นะครับเรากำลังเตรียมรถที่จะไปขนของนะครับย้ายห้องที่นวนครนะครับไทยธานีซอยสิบเก้าปลายทางก็อยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับไปชมกันเลยครับ ต้องขอขอบคุณน้องสาวใจดีครับจาก นวนครนะครับที่วางใจใช้บริการรถรับจ้างขนของย้ายห้องของเรา ก็อย่าลืมก็แล้วกันครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจบริการขนของย้ายห้องนะครับไม่ว่าจะเป็นขนของย้ายห้องย้ายหอพักขนของกลับต่างจังหวัดนะครับเราก็มีทีมงานพร้อมบริการทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรับจ้างสี่ล้อหกล้อนะครับเล็กกลางใหญ่เรามีพร้อมบริการนะครับสนใจก็ติดต่อนะครับ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยหรือจะโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ นะครับหรือจะเป็น add ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด สาม สาม หก เจ็ด หก ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด สาม สาม หก เจ็ด หก add ไลน์หรือทัก inbox สอบถามกันได้เลยนะครับโดยทีมงานมืออาชีพพร้อมตอบคำถามลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับ ก่อนจะถึงหอพักของคุณลูกค้านะครับวันนี้เรามาดูราคาน้ำมันกันก่อนนะครับ ราคาน้ำมัน บี เจ็ด อยู่ที่ สามสิบสองบาท ยี่สิบแปด สตางค์นะครับวันนี้เราจะเติมให้เต็มถังเลยนะครับเพื่อที่จะไปสารคามนะครับระยะทางก็อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับหนึ่งถังนี้ไปกลับคงไม่ได้นะครับก็ไปดูกันเลยครับว่าจะขึ้นของเรียงของยังไงปลายทางอยู่ที่นวนครครับไปกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงซอยไทยธานีนะครับโซนตรงนี้เขาเรียกว่าซอยตลาดไทยธานีนะครับจะมีหลายซอยนะครับเราจะมุ่งหน้าไปที่ซอยสิบเก้าครับซอยสิบเก้านะครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับสังเกตว่าประชาชน คนอยู่ในไทยธานีนี้เยอะมากนะครับหนุ่มสาวโรงงานนะครับรถก็จอดกันเต็มข้างซ้ายข้างขวานะครับเราจะมุดเข้าไปครับมุดเข้าไปมุดเข้าไปหาที่จอดนะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับหอพักเมืองพลนะครับหอพักเมืองพลสองไทยธานีซอยสิบเก้านะครับหอพักนี้ก็น่าอยู่นะครับสวยงามบรรยากาศร่มรื่นนะครับสะอาดหูสะอาดตานะครับตอนนี้กำลังเตรียมของลงนะครับทีมงานของเราพร้อมแล้วพร้อมแล้วครับเดินทางขึ้นไปชั้นสี่ครับชั้นสี่บ่ยั่นนะครับทีมงานเราบอกว่าบ่ยั่นสูงแค่ไหนเราก็ยกให้ได้ครับขนลงมาให้ได้นะครับไม่ต้องห่วงทีมงานคุณภาพแน่นอนครับชั้นสี่ครับเห็นไหมชั้นสี่เลยนะครับ สินค้าที่จะขนย้ายวันนี้ครับก็จะมีตู้เสื้อผ้าหนึ่งลังนะครับ ของใช้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นทีวีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกระเป๋าเสื้อผ้าพัดลมตู้เย็นนะครับ ตอนนี้เรามัดเชือกนะครับ มัดเชือกตู้เย็นให้เรียบร้อยเพื่อที่จะแบกลงชั้นล่างนะครับ ตอนนี้เอาตู้ลงไปแล้วครับ
ไปได้เนี่ย
ยกตู้ลงไปแล้วสองหนุ่มของเรานะครับ ไอ้หนุ่มพลังใบครับ ยกของขึ้นมาอีกแล้วครับ ยกได้เยอะยกได้หนักนะครับ ไม่ต้องห่วงคนนี้แข็งแรงมากครับผม ส่วนไอ้หนุ่มคนนี้ครับแบกตู้เย็นโชว์เลยครับ ไม่ได้โชว์นะครับ นี่คือหน้าที่ของเขานะครับ ที่จะต้องแบกตู้เย็นลงไปชั้นล่างนะครับ <laughs> ขอบคุณน้องสาวครับที่ช่วยขนของนะครับ สินค้าเหลืออีกหนึ่งเที่ยวก็หมดแล้วครับ เราถึงขั้นตอน ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการจัดเรียงสินค้าขึ้นรถเพื่อที่จะคลุมผ้าใบนะครับ สิ่งของเครื่องใช้สำคัญเราจะเก็บไว้ในตู้ให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ กระจกนะครับ เราจะยัดไว้ในตู้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์เราก็ยกขึ้นให้เรียบร้อยครับ ตั้งขาตั้งคู่นะครับ หมุนกระจกซ้ายขวาออกให้หมดนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับท่านใดที่จะขนของย้ายห้องนะครับ เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถ ก็อย่าลืมถอดกระจกกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราขนของขึ้นเรียบร้อยครับ คลุมผ้าใบสองชั้นนะครับ ชั้นแรกเป็นผ้าใบกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านบนสุดเป็นผ้าสแลนกันกระพือของผ้าใบ เราก็มีใบ เราก็มีตาข่ายคลุมนะครับ พร้อมเดินทางกันเลยครับ ปลายทางอยู่ที่สารคามน้ำไม่ต้องนะครับ ออกมาแล้วครับ ตอนนี้เราออกมาจากหน้าเมือง ตรงนี้ก็จะเป็นแยกไฟแดงข้างบิ๊กซีนะครับ เดินทางกันไปเลยยาวๆนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าน้องสาวนะครับ ใจดีนะครับ จากไตรธานีซอย สิบเก้า นะครับ ที่วางใจใช้บริการทีมงานของเรานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อจองรถก็ inbox สอบถามมาได้ครับ หรือจะโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หรือแต่ add ไลน์ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด สาม สาม หก เจ็ด หก ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด สาม สาม หก เจ็ด หก โดยคุณอัมรินทร์ครับผม พร้อมบริการตอบแชทหรือรับโทรศัพท์รับสายของท่านอยู่นะครับ ช่วงนี้ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เคยใช้บริการทีมงานเราครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ โดยคุณอัมรินทร์ยินดีให้บริการทุกท่านครับผม